พยายามจะลุกเดินต่อไป ในเวลาที่หลายคนท้อใจ จุดหมายยังห่างไกล เหลือเกิน
แน่
โอ้ยหอม
อ่ะ อืม
ดีจังเลยนะป๊าเราไม่ได้มาเที่ยวทั้งครอบครัวอย่างนี้ตั้งนานแล้วเนาะ ดีสิ ครั้งสุดท้ายเรามาด้วยกันแต่เมื่อไหร่
นู่นแน่ ตั้งแต่ก่อนยายโกะเป็นครูอีก
เออจริงด้วยเพราะพอเป็นครูนะตื่นมามันก็พุ่งไปโรงเรียนเลยเนาะ
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็ไป ไม่ต้องนับว่ากลับดึกเท่าไหร่
อย่าว่าแต่เที่ยวเลยแม่ แค่นอนยังไม่ได้นอนเลย
อืม เฮ้ย โกะขอแม่ถามจริงเหอะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่อยู่มาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะแล้วแกคิดจะทำอะไรต่อลูก
จะทำอะไรซะอีกอะ ก็คงเป็นครูนั่นแหละค่ะ
ฮะ
ฮะ
วันพรุ่งนี้
ครูอะไรอีก
ถึงตายไม่กลัวไม่มีทางถอยไปจะยังอยู่ตรงนี้จนฉันต้องไป
ป้าหมดจริง
ขอเดินต่อไปจนหมดลมหายใจ โอ้